ฐานค่าจ้างเพื่อคิดบำนาญจาก 9,000 จะลดลงอย่างไรเมื่อสมัครมาตรา 39 สวัสดีครับ นี่คือ YouTube Channel HR Comm Arts คุณอยู่กับผมศราวุธ ชัยดี นี่ก็เป็นคลิปที่ 2 แล้วครับที่ผมทำตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ดู หลังจากที่คราวที่แล้วเนี่ยผมนำตัวอย่างฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย ในการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เป็น 15,000 บาท แล้วไปสมัครมาตรา 39 ฐานจะลดลงอย่างไร ก็ได้ดูกันไปแล้วครับ มาถึงคลิปนี้มาถึงคิวของฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายในช่วงที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 เป็น 9,000 บาท แล้วคราวนี้ไปสมัครมาตรา 39 ครับ สมัครไปไม่รู้อีท่าไหนครับ อาจจะเกิดอาการว่าส่งไม่ไหว หรือไม่อยากเป็นผู้ประกันตนแล้ว อยากลาออกมา คราวนี้ถ้าลาออกจากมาตรา 39 ก็จะไปมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบำนาญนะครับ ก็มีหลายคนครับที่บอกว่าอยากจะออกจากมาตรา 39 ตอนนี้ส่งมาจำนวนเท่านี้เท่านี้เดือนแล้ว ฐานจะลดลงเท่าไหร่ นี่จึงเป็นที่มาของคลิป 2 คลิปนี้ครับ และอาจจะมีคลิปอื่นๆออกมา ยังไงคุณผู้ชมที่มีฐานค่าจ้างที่แตกต่างจากตัวอย่างที่ผมทำให้ดู ก็เสนอฐานของท่านเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำตารางออกมาให้ดูครับ ใจจริงอยากจะทำตารางเดียวครบทุกฐาน แต่กลัวว่ามันจะตัวเล็กและดูยาก ก็เอาเป็นว่าเรามาคลิปละฐานก็แล้วกันนะครับมาดูกันเลยครับ ตารางตรงนี้นะครับ จะมีตั้งแต่ 0 เดือนถึง 60 เดือนนะครับ แต่ว่าผมใส่ตัวเลขให้โตหน่อยก็เลยทำแถวละ 20 เดือนนะครับ เริ่มต้นที่ 0 เดือนหมายความว่าอย่างไร 0 เดือนเนี่ยหมายความว่าเราไม่สมัครมาตรา 39 ครับ เราออกจากการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 มีฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายอยู่ที่ 9,000 บาท แล้วเราอยู่เฉยๆ ฟังนะครับ เราอยู่เฉยๆ รอรับบำนาญ บำนาญของเราจะถูกคำนวณที่ฐาน 9,000 บาทครับ นี่ครับสำหรับคนที่อยู่เฉยๆครับ แต่สำหรับคนที่ไปสมัครมาตรา 39 อาจจะด้วยความจงใจหรือมิได้เจตนาอาจจะสมัครด้วยความไม่รู้ แต่มารู้ภายหลังว่าสมัครไปแล้วมันไม่ได้ตรงจุดประสงค์ของตัวเอง อยากจะเลิกนะครับ ก็มาดูนะครับว่าท่านอยากจะเลิกเนี่ยส่งไปกี่เดือนแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าสมัครไปแค่เดือนเดียว ฐานค่าจ้างจาก 9,000 ก็จะลดลงมาเหลือ 8,930 เหตุที่มันเป็นอย่างนี้ผมอธิบายที่มาที่ไปนิดหนึ่งนะครับ ก็เนื่องจากว่าการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 39 นั้น มีฐานค่าจ้างอยู่ที่ 4,800 บาทครับ เมื่อท่านส่งเงินสมทบที่ฐาน 4,800 บาท 1 เดือน ก็ทำให้ 1 เดือนนั้นไปเป็นตัวเฉลี่ยในฐานค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับ ก็เท่ากับว่า มีเฉลี่ย 1 เดือนเป็น 4,800 บาท และอีก 59 เดือนนั้นก็ เป็นของเดิมอาจจะเป็น 9,000 อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ก็เลยทำให้ ตัวเลขลดลงมาเล็กน้อยครับ แค่เดือนเดียวลดไม่เยอะครับ ลด แค่เท่าไหร่เนี่ย ไม่ถึง100ด้วยนะครับ ลดอยู่ 70 บาทนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าหลายเดือนไปก็เริ่มลดเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นแถวแรกเนี่ย 20 เดือนนะครับ จาก 9,000 เนี่ยลดเหลือ 7,600 บาทนะครับ แล้วก็แถวต่อไปครับก็คือ 21 เดือนถึง 40 เดือน แล้วก็แถวสุดท้าย 41 เดือนถึง 60 เดือน เมื่อถึง 60 เดือนเราจะเห็นว่า จะลดลงเหลือ 4,800 บาทนะครับ และต่อจาก 60 เดือนล่ะ ก็คงไม่ต้องถามกันนะครับ ต่อจาก 60 เดือน ก็ไม่ลดลงแล้วครับ เพราะว่า ต่อจากนั้นไปก็จะเป็นฐาน 4,800 ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ไม่ลดจาก 4,800 นะครับ สำหรับปัญหาในเรื่องที่ว่าฐานค่าจ้างของมาตรา 39 ไปทำให้ฐานค่าจ้างเดิมในการคำนวณบำนาญลดลงเนี่ยที่มันเกิดขึ้นอย่างเป็นวงกว้าง เนื่องจากความเข้าใจผิดอย่างร้ายแรง นะครับ ใช้ว่าเข้าใจผิดอย่างร้ายแรงเลยนะครับ นั่นก็คือว่าความเข้าใจที่ว่าเมื่อออกจากการเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 แล้ว ถ้าอายุยังไม่ถึง 55 จะต้องต่อมาตรา 39 ไปจนถึงอายุ 55 ถ้าไม่ต่อจะผิดกฎหมาย ถ้าไม่ต่อจะถูกปรับตังค์ ถ้าไม่ต่อจะถูกยึดเงินชราภาพ นี่คือความเข้าใจผิดๆที่ไม่รู้ครับว่าใครเป็นคนสร้างมันขึ้นมา ดังนั้นครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ก็ช่วยบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับว่าถ้าออกจากมาตรา 33 แล้ว เขาไม่ได้บังคับให้สมัครมาตรา 39 ไปจนถึงอายุ 55 นะครับ จะสมัครหรือไม่สมัครก็ได้นะครับ แล้วก็ ถ้าสมัครแล้วเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องสมัครถึงอายุ 55 เท่านั้น จะถึงอายุ 60 70 80 90 ไปตลอดชีวิต เลยก็ได้นะครับ มันไม่ได้มีกฎเกณฑ์ว่า ต้องต่อให้ถึงอายุ 55 นะครับ ยังไงก็ ฝากบอก ทุกๆคนด้วยนะครับ ที่ยังเข้าใจผิดๆกันอยู่ในเรื่องนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ฐานค่าจ้าง ในช่วง 60 เดือนสุดท้าย 9,000 บาท แล้วก็มาสมัครมาตรา 39 ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ แล้วอยากจะเปลี่ยนใจหยุดเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็น่าจะเห็นตัวเลขนะครับว่าถ้าท่านหยุดณตอนนี้ฐานของท่านจะเหลือเท่าไหร่ หรือว่าจะเปลี่ยนใจไม่หยุดดีจะต่อไปเพื่อเอาความคุ้มครองไปตลอดชีวิต ก็อยู่ที่การตัดสินใจของท่านแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตาม YouTube Channel HR Comm Arts กันด้วย แล้วเรากลับมาพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ